W Dark Cocoa นั่นเองนะค่ะ
ใช
ตัวนี้ ตัวนี้นะคะมีผงบุก มีผงบุกที่ทำให้อิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า polydextrose
ใช่บริเด็กโต
ใช่ไหมตัว polydextrose นะคะ
ส
คือจะช่วยทำให้แบบมันอิ่มมันฟูไปในท้องนะคะ แล้วก็มี L-carnitine ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งเผาผลาญนะคะ
ใช
แล้วก็มี่ส่วนผสมของชาเขียวที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยเนาะใช่ไหมแล้วก็มีส้มแขกนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเร่งเผาผลาญขับถ่ายช่วยคุมหิวต่างๆ
ใช่
นานาใด
ใช่
ๆ เลยก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ
จริงคือแบบโอ๊ยสารสกัดอะไรและยังมีเวย์โปรตีนอีกอ่ะ
อ่าตัวนี้มีเวย์โปรตีนด้วยนะคะทุกคน
โอ
ซ้องน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่จะบอกว่ากลิ่นนี่คือคงคอนเซปต์หอมไปถึงหน้าปากซอยเลยค่ะทุกค่นบอกเลยว่าดีจริงๆ
ใช
อันนี้คือเยี่ยมจริงๆ เอานิ้วแบบว่ายกนิ้วโป้งให้ที่อกเลย
ใช่แบบว่า พี่ส้มพูดนะ
ที่สำคัญ และที่สำคัญนะคะ
อ่าโอเค
dark cocoa ตัวนี้เนี่ยแคลอรี่นะคะ คือแบบว่าแค่ ห้าสิบ แคลเท่านั้นเองและไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน
ใช่ศูนย์เลยอ่ะ
คือบางทีอ่ะทุกคนเราแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินน่ะ คือเราเป็นคนที่ชอบทานหวานใช่ไหม เราชอบทานหวาน แต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะ ให้การทานหวานของเราไม่ทำให้เราอ้วนนะคะเพราะว่า
ใช่ ไม่รู้สึกหิว
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปกินพวกชากาแฟตามแบบว่าร้านที่เขาขายแบบพวกน้ำพวกเออเขาเรียกว่าพวกคาเฟ่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พวกชงมาอะไรเงี้ย
เออน้ำชงส้มจะบอกว่าหลายร้อยแคลมากๆเลยนะ
ใช
บางแก้วคือสามสี่ร้อยแคลแล้วทุกคนคิดดูว่ากว่าเราจะวิ่งหรือกว่าเราจะไปออกกำลังกายเพื่อเอาแคลอรี่ตรงนั้นออกไปได้อะค่ะทุกคนมันใช้เวลานานมาก
่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกการทานที่มันเหมาะสม หรือว่าเราเลือกอะไรที่มันเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการปรับพฤติกรรมการกินของเรานะคะ เลือกสิ่งดีๆเข้ามาอย่างตัวนี้เนี่ยแค่ห้าสิบแคลเท่านั้นเองทุกคนมันหายไปสามร้อยสี่ร้อยแคลเลยนะ
ใช่ ใช่
และยิ่งถ้าใครชอบกินพวกชานมไข่มุกอะไรแบบนี้คือส้มบอกเลยว่ามันเป็นการทำลายแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำลายสัดส่วนมันทำลายหุ่นของเรามากๆเลยนะขอชงเลยนะน้องเคเห็นไหมลูก นี่นะคะขอเทแบบใกล้ๆ ใกล้ๆนี่คือ dark cocoa ของเราหุ้ยหอมไปถึงหน้าปากซอย
ใช่ ใช่
ทุกคนและทุกคนดูนะความเจ้มจนอะ
ใช่
ดูดิ
อ่า
ว้าว ดูโห หอมจริงหอมจริง
และและตัวเนี้ยทุกคนลองสังเกต
คือตัวตัวที่เขาเกาะอยู่ตรงขอบแก้วตรงใสๆตรงนี้ค่ะคือมันจะเอ่อมันจะมันจะเกาะแบบนี้แล้วมันก็จะเข้าไปพองตัวในท้องของเราซึ่งตัวนี้แหละที่ทำให้ถามว่าทำไมเราถึงกินโกโก้แล้วเราถึงอิ่มเราถึงไม่กินอะไรเลยทั้งวันนะคะก็คือบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาดีจริงๆนะคะนี้นะทุกคนหนึ่งกล่องราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ ใช่ ได้ เก้าสิบบาทโปรโมชั่น
นะคะหนึ่ง หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบซองนะอันนี้หนูเอาเทียบให้ดูเลยนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบซองนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่าเราจ่ายเงินแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าเราจะได้โกโก้ถึงยี่สิบซอง
เออ ยี่สิบซอง
ก็คือทานได้กันเกือบเดือนกันเลยทีเดียวกับ่เงิน
ใช
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ใช่
และกินคู่กันได้นะ เดี๋ยวส้มชงเลย เดี๋ยวส้มใส่คอลลาเจนเพียวไปให้ด้วย ทั้งได้ทั้งอิ่มทั้งผิวนะ
ปกติโอ้
ทุกคน
อืม
ชงไปแบบนี้เลย มันก็จะทำให้แก้วนี้เนี่ยนอกจากจะผอมแล้วยังช่วยในเรื่องผิวผมเล็บกระดูกด้วยนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ทุกคนบอกเลยว่าขายกันแบบขายกันเดือดมาก
จริง
หวดกันมากนะคะ
เอาอะไรมาไม่วาวก่อน
ว้าวมากนะคะ
จุกค่ะ